ทางด้านสมเด็จพระพุทธาจารย์นะคะได้เป็นประธานในการประกอบพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรและหล่อรูปเหมือนพระครูมงคลวรธรรมหรือว่าหลวงพ่อปลางและพระครูสุตาลงกฎหลวงพ่อปูไข่นะคะอดีตเจ้าอาวาสวัดแหลมใต้ ที่วัดแหลมใต้อำเภอเมืองฉะเชิงเทราสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกและเจ้าคณะวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรหน้าตักกว้าง 40 นิ้ว 2 องค์และหล่อรูปเหมือนพระครูมงคลวรธรรมหลวงพ่อปลางพระครูสุตาลงกฎหลวงปู่ไข่อดีตเจ้าอาวาสวัดแหลมใต้พร้อมด้วยพระครูธรรมธรจำลองเจ้าอาวาสวัดแหลมใต้โดยมีคณะสงฆ์ข้าราชการประชาชนและพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมภายในพิธีนะคะก็ประกอบไปด้วยพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดหย่อนลงในกระบวยก่อนที่จะเททองหล่อโดยมีพระสงฆ์นั่งปรกอธิษฐานจิตจำนวน6รูปพระสงฆ์เถระเจริญชัยมงคลคาถาตามด้วยโปรยข้าวตอกดอกไม้และพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนถวายเครื่องไทยธรรมและกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี